พี่น้องอสมครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูล สมาชิกฌกสอสม เราจะทำได้อย่างไร แล้วก็อีกอันหนึ่ง ถ้าพี่น้องอยากจะเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ เราจะทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่เป็นสมาชิกฌกสอสม อยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลของเราเอง พี่น้องจะทำยังไงนะครับ คลิปนี้หมอชาติอธิบายโดยละเอียด แล้วก็มีแบบฟอร์มให้ดาวน์โหลดนะครับ มีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรกให้ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิกของเรา ให้เราทำอย่างนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดเอกสารที่หมอชาติวางลิงก์ไว้เอามานะครับ พี่น้องอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะครับ เปลี่ยนแปลงชื่อ เปลี่ยนแปลงนามสกุล หรือว่าจะเปลี่ยนสำเนาสมุดบัญชีใหม่นะครับ พี่น้องก็ต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชน สำเนาเอกสารที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลยนะครับ เช่น ใบเปลี่ยนชื่อ หรือว่าสมุดบัญชีธนาคารใหม่นะครับ ถ่ายเอกสารมานะครับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาทุกฉบับเลยครับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาทุกฉบับนะครับ แนบมากับแบบฟอร์ม ขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิกนะครับ รายละเอียดตามลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ดาวน์โหลดมานะฮะ อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองนะครับ อสมอยากจะเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์นะครับ วันดีคืนดีนะครับ อยากจะเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ขึ้นมา หรือว่าผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิตก่อน เราจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ พี่น้องจะต้องดาวน์โหลดเอกสารแบบขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ของผู้รับผลประโยชน์นะครับ ดาวน์โหลดเอกสารมาก่อนเลยนะครับ และสิ่งที่จะต้องแนบไปก็คือสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกและก็พยาน สำเนาบัตรประชาชนของอสมนั่นเองนะครับ ที่เป็นสมาชิกและก็พยาน พยานคือใครครับ พยานก็คือเจ้าหน้าที่รพสต โรงพยาบาลชุมชน พี ซี ยู ศูนย์อนามัย ศูนย์แพทย์นะครับ หรือศูนย์บริการสาธารณสุข ซึ่งผู้มีอำนาจเซ็นเป็นพยานนะครับ จะต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับผลประโยชน์ที่เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับผลประโยชน์นะครับ เตรียมมาให้พร้อมเลย แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องทุกใบเลยนะครับ เซ็นสำเนาถูกต้องทุกใบเลยนะครับ เอกสารย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอกสารฉบับนี้นะครับจะต้องมีการเซ็นพยานนะครับโดยพยานก็คือเจ้าหน้าที่รพสตและต้องแนบบัตรของเจ้าหน้าที่รพสตด้วยแล้วก็แนบบัตรของอสมด้วย และต้องแนบหลักฐานของ ผู้รับผลประโยชน์ที่เราจะเปลี่ยนแปลงหรือเราจะเพิ่มเติมนะครับ ก็คือสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ และก็ถ้ามี สำเนาสมุดบัญชีธนาคารก็แนบมาพร้อมเลยนะครับเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับแนบไปกับ ใบเอกสารขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลของผู้รับผลประโยชน์นะครับ มีลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้นะครับดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็ไปปริ้นได้เลยนะครับและ สำหรับเอกสารทั้งสองชนิดนี้นะครับ พี่น้องอสสอสม สามารถส่งมาที่สมาคมได้ด้วยตนเองนะครับ สามารถส่งมาที่สมาคมได้ด้วยตนเองนะครับ นะครับทำเป็นจดหมาย อี เอ็ม เอส ไปได้เลยนะครับ สำหรับที่อยู่หมอชาติก็มีลิงก์นะครับมีลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่น้องดาวน์โหลด ที่อยู่ของฌกสอสมไปนะครับ และพี่น้องก็ทำตามที่หมอชาติบอกนะครับก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงข้อมูลของสมาชิกฌกสอสมก็คือของพี่น้องเองนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์นะครับก็ดำเนินการตามนี้เลยนะครับผม นะครับก็ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบแล้วก็จะ เปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการอย่างเร่งด่วนก็รีบดำเนินการแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ